ครับ สวัสดีอีกครับ สวัสดีอีกจักคลิปครับ ลิ้นพันกันแล้ว พบพ้อกับช่องชาติชั่วเจริญทรัพย์อีกเช่นเคยครับ เหลือตอขามครับบาดนี้ ตอขามใหญ่ เอาเบิ่งสิออกบ่ตอขามใหญ่ดินแจบๆ โอ้ ตอฝังต้นก็บ่ทันออกอยู่ โอ้ยดินแจบๆเลย โอ้ไงได้เว้ย ฝากช่องน้องใหม่นี่เด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์แหน่ กดติดตามด้วยครับ อาจสิเว้าบ่เก่ง ตอขามใหญ่ครับ ออกบ่นี่ ว่า หินแห่ ดินลูกรัง ครับสิออกบ่ โอ้ยไงได้ ออกหรือเปล่าออกหรือเปล่า ตอขามนี่บ่ธรรมดาเลยครับพี่น้อง เรื่องเหนียวนี่โอ้ย บ่เป็นสองรองไผเลยครับตอขาม ส่ำหนึ่งนี่บ่ออกเลยครับคันบ่ขุดคักๆ ตีงหยดบาดหนึ่งอยู่ ขนาดถือแต่หากมันได้หนียังก้นกระดกล่ะ โอ้ย หยาบอันดับหนึ่งครับ กกขาม คันมันยังเป็นต้นมันก็สิไคอยู่ครับพี่น้อง แต่เพิ่นตัดต้นมันออกแล้วมันก็ลำบาก เอาออกยากครับ แต่ขนาดบ่ตัดก็ยังยากเลยครับต้นนั้น
ผู้ใหญ่
ตอขามใหญ่ เป็นตาออกอยู่บ่
ออกอยู่ ล้น
<laughs> มักแซะเด้อเพิ่นนี่ มักแซะเด้ <laughs> โอ้ย ต้องใช้เวลาอันยาวนาน คันมันยืนต้นมันก็ไคอยู่
มีต้นหนึ่งก็ง่ายแล้ว
อันนี้ตัดออกแล้ว โอ้ย ตอก็แฮ่งตอขามบาน หยาบอันดับสอง
ฮะ
หยาบ เอาเบิ่งบาดนี้ จะออกบ่ ติงแล้ว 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 ดึง ติงแล้ว ติงแล้ว พี่น้อง ติงแล้ว ดึง ติงแล้ว งัด ขึ้น เอ้ย บ่อยู่เว้ย บาดนี้ บ่อยู่ครับพี่น้อง พู้นน่ะ เอ้ย บ่อยู่ บ่อยู่ ออกแล้ว ออกแล้ว
200
โอ้ย รถ 140 เฮา บ่ธรรมดาเด้อ เอาออกได้ก็เอาหนีได้บ่บาด
รถไถอยู่ รถไถอยู่
อ๋อ
อบต. ว่าสิอยู่อาสา
เอาขึ้นมาให้ อบต. อยู่เด้อ
อบต. อยู่อาสาเองงานนี่
ครับ คลิปนี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อ ช่องใหม่ครับ